ร้านพริกแกงอุดมมาทำของอร่อยกินอีกแล้วนะจ๊ะ แต่ไม่เกี่ยวกับพริกแกงเลย เป็นสูตรของคุณยายอุดมเช่นเคย เสียดายไม่อยากให้จางหายไป เป็นเมนูผัดหมี่ชมพูที่ส่วนตัวคิดว่าอร่อยมาก ไม่เคยกินที่ไหนอร่อยเท่านี้มาก่อนเลยขอเก็บบันทึกเป็นคลิปวิดีโอไว้ เอาไว้คราวหน้าแม่ค้ามีโอกาสได้ทำจะได้ทำกินเองได้ตามสูตรคุณยายอุดมเลยจ้ะ แต่ถ้าใครจะนำสูตรของเราไปทำเอาไว้ทานอร่อยๆแบบไม่เลี่ยนนะจ๊ะ สูตรนี้เลยค่ะ ผัดหมี่ชมพู ของสูตรโบราณโบราณจริงๆ เครื่องไม่เยอะ อร่อย ไม่เลี่ยนจ้า มาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนำหอมซอยมาเจียวกับน้ำมัน มีกลิ่นหอมแล้วก็เหลืองพอใช้ได้แล้ว เราก็ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปได้เลยนะคนนิดหน่อย หลังจากนั้นเราก็ใส่ซอสแดงซอสชมพูนะ เป็นซอสมะเขือเทศสูตรโบราณของเราใช้ตรามังกรทองนะ สูตรนี้เจ้านี้อร่อยนะ เค็มกำลังพอดีไม่เค็มมากนะคะ แล้วเราก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาแต่ระวังนะคะ ซอสแดงของเราจะมีความเค็มอยู่แล้ว อันนี้ก็น่าเสียดายนะคะ สูตรคุณยายอุดมไม่มีสูตรตายตัวจ้ะใช้วิธีการชิมเอาค่ะ ต่อไปก็ถึงคิวนางเอก น้ำตาลค่ะ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปึก หรือน้ำตาลโตนดอะไรก็ได้นะคะ ใส่ลงไปจ้ะ ใส่น้ำตาลแล้วก็ต้องทำให้น้ำตาลละลายนะคะ คนไปเคี่ยวไปจ้ะ ต่อไปนี้ก็ห้ามละมือแล้วนะคะ เพราะว่าน้ำซอสของเราจะไหม้เอาได้จ้ะ สังเกตดูนะคะ คุณยายอุดมจะคนไปยกตะหลิวไป เพื่อจะดูน้ำซอสของเราว่ามีความเหนียวเข้มข้น พอใช้ได้หรือยังค่ะ ยังไม่พอดีค่ะ คุณยายจะทำไปปรุงไปชิมไป และสิ่งที่น่าปวดหัวที่สุดนี่แหละค่ะ คือสูตรของคุณยาย คือแบบว่ายังไม่มีสูตรตายตัวค่ะอ่ะยังอยู่ในขั้นตอนของการชิมค่ะ อุ๊ย เห็นไหมคะ อะไรแวบๆ อันนั้นนะคะสูตรลับของคุณยายอุดมเลยนะคะ น้ำส้มสายชูค่ะ ตัวนี้แหละเป็นตัวเพิ่มรสชาติความจัดจ้านให้กับน้ำซอส ผัดหมี่ชมพูของคุณยายอุดมค่ะแต่ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวกลิ่นน้ำส้มสายชูจะไปกลบกลิ่นของน้ำมะขามเปียกและรสชาติน้ำมะขามเปียกไปค่ะ หลังจากที่เราได้น้ำซอสความเข้มข้นแบบนี้และรสชาติถูกใจแล้ว เราก็เอาเส้นหมี่แห้งที่แช่น้ำไว้เนี่ยจ้ะมาใส่คลุกเคล้าลงไปน้ำซอสได้เลยจ้ะคุณยายอุดมบอกว่าถ้าจะทำให้ผัดหมี่ของเรามีรสชาติที่โดดเด่นแล้วเส้นหมี่ของเราไม่รสชาติจืดเซ็งหรือหวานจนเกินไป เราจะต้องปรุงน้ำซอสเนี่ยให้มีรสชาติดันกันไปเลยค่ะ คือเปรี้ยวเค็ม หวาน ดันกันไปในตัวเลยค่ะ เมื่อเราใส่เส้นหมี่ลงไป เส้นหมี่จะดูดซับดูดซึมน้ำซอสตัวนี้เข้าไปในเส้น แล้วก็เคลือบเส้นหมี่ตัวนี้แหละค่ะ จะทำให้รสชาติของเส้นหมี่ที่มีความจืดอยู่แล้วเนี่ยก็จะซึมเข้าไปในเนื้อในของเส้นหมี่ทำให้เส้นหมี่ของเรามีรสชาติที่อร่อย หวานเค็มเปรี้ยว ดันกันแบบลงตัวมากๆค่ะ เมื่อเรากรองเส้นหมี่ลงไปในกระทะกับน้ำซอสแล้วนะคะ เราก็ต้องคลุกเคล้าให้ทั่วเลยค่ะ ให้ทุกอณูของเส้นหมี่เนี่ยโดนน้ำซอสให้ทั่วๆนะคะ แล้วก็ผัดอย่างนั้นไปเรื่อยๆ คอยคนคอยผัดไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำซอสเนี่ยจะซึมเข้าเส้นหมี่ หลังจากที่น้ำซอสแห้งแล้วนะคะ คราวนี้เราก็ต้องพิถีพิถันในการคนนะคะ ต้องค่อยๆคน เพราะว่าไม่อย่างนั้นเส้นหมี่ของเราก็จะขาดค่ะ ก็จะทำให้เส้นหมี่ผัดหมี่ของเราไม่น่าทานนะคะ เมื่อน้องหมี่ชมพูของเรากลายเป็นสีชมพูชมพูอมส้มเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็ประโคมเครื่องหอมลงไปเลยค่ะ ต้นหอมนี่แหละค่ะ หั่นเป็นท่อนๆนะ แล้วก็โรยลงไปเลยค่ะ ที่สำคัญถั่วงอกอย่าลืมนะคะ แต่ในคลิปนี้ลืมถั่วงอกไปเลยค่ะ ถั่วงอกต้องใส่ในขั้นตอนนี้เลย แล้วก็คลุกเคล้าให้พอสุกนะ ไม่ต้องสุกเยอะนะจ๊ะ เพราะว่าจริงๆแล้ว ถั่วงอกกับต้นหอมจะระอุได้อยู่ในเส้นนี้เลย เพราะว่าเส้นยังมีความร้อนนะคะ จะทำให้ถั่วงอกสุกระอุกำลังพอดี เมื่อกินแล้วจะรู้สึกกรอบๆ อร่อยมาก แหม เสียดาย ตัวเองดันลืมถั่วงอกซะได้ เสร็จแล้วนะ ผัดหมี่ชมพูของเรา แต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ ตักออกมาพักไว้ก่อนได้เลยค่ะ น่าทานแบบนี้ สีสันสวยงามแบบนี้ หอมฟุ้งไปทั่วบ้านแบบนี้ อันที่จริงแบบนี้ก็กินได้แล้วแหละ อร่อยด้วยนะ อร่อยไปอีกแบบนึง แต่ถ้าจะเพิ่มความอร่อยมากยิ่งขึ้น ให้ครบสูตรก็ต้องนี่เลยค่ะ ไข่เจียวค่ะ ไข่เจียวโรยหน้า ทานกับไข่เจียวหอมๆ อร่อยๆ ก่อนอื่นนะคะ เวลาเจียวไข่ ขอแนะนำว่าให้ใส่น้ำมันเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ตีไข่ แล้วก็เอาไข่ใส่ลงไปในกระทะ ร่อนให้บางที่สุดนะคะ แต่ตอนนี้ของเราอะใส่น้ำมันเยอะไปหน่อยค่ะ ก็เลยไม่บาง กลายเป็นไข่ฟูๆหนาๆไป แบบนี้ก็อร่อยอีกแบบนึงนะคะ แล้วแต่คนจะชอบค่ะ ไข่เจียวจะปรุงรสหรือไม่ปรุงรสก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ แต่แนะนำนะคะ ถ้าปรุงรสไม่ควรจะปรุงรสชาติเข้มข้นมากไปค่ะ เพราะว่าจะกลบรสชาตินางเอกของเราก็คือผัดหมี่ชมพูแสนหวานของเราไปเลยค่ะ หลังจากนั้นเมื่อไข่เราสุกแล้ว เราก็จะนำไข่ของเราเนี่ยค่ะ มาหั่นเป็นฝอยๆนะคะ เอามาโรยหน้า หรือเอามากองไว้ข้างๆกับผัดหมี่สวยๆอร่อยๆของเราแบบนี้เลยค่ะ